ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมหงส์แดงยัดเยียดความปราชัยให้อิปสวิช 2-0 สยายปีกประเดิมซีซั่นใหม่ 1. ม้ากับหงส์ด้วยเพราะการหายหน้าไปจากพรีเมียร์ลีกนานกว่า 22 ปีทำให้อิปสวิชทาวน์ห่างหายจากการประมือลิเวอร์พูลมากกว่า 20 ปีซะอีก 2 ทศวรรษหลังม้าขาวกับหงส์แดงมีโอกาสฉวัดเฉวียนพาดผ่านกันแค่ครั้งเดียวคือในลีกคัพ 2002 ถึง 2003 ยุคเชลาโอลิเย่ทำทีมและมีสตีเวนเจอราร์ดเป็นแกนนำคราวนั้นเกมที่แอนฟิลด์จบในเวลาที่ผลเสมอ 1-1 ก็ลากกันจนถึงดวลจุดโทษและลิเวอร์พูลเฉือนชัย 5-4 ด้วยการที่เจมี่แครบแฮมซัดพลาดเพียงคนเดียวจาก2ฝั่งส่วนถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นอีกก็จะพบว่าลิเวอร์พูลรัวอิปสวิชขาดลอยถึง 6-0 และ 5-0 ในพรีเมียร์ลีก 2001 ถึง 2002 2 ชุดแรกของสล็อต 11 คนแรกของอาร์เนอร์สล็อตที่พอร์ตแมนโรดแอบมีเซอร์ไพรส์เล็กๆที่แดนหลังกับการที่เจเรลคอนซาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งได้รับเลือกก่อนรุ่นพี่อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเกินคาดอลิซอนเบเกอร์เฝ้าเสาแอนดรูว์วสันแบ็กซ้ายเซนเตอร์อีกรายเป็นเฟอร์กิลฟานไดและแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์โน แดนกลางมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซโบสไลไรอันกราเฟนแบกและข้างหน้าใช้หลุยส์ ดิอาซขึ้นทางซ้ายโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ทางริมเส้นขวาและดิโก้โชต้าปักหลักหน้าเป้ากระนั้นที่น่าสนใจสุดกลับไม่ใช่เรื่องของทีมตัวจริงแต่เป็นคนที่ไม่มีชื่อในทีมต่างหาก โจโกเมส นานิโกเมสไม่มีชื่อนั่งสำรองซึ่งข่าวบอกไม่ได้เดินทางร่วมทีมมาด้วยในบางรายงานของบางแหล่งบอกว่าโกเมสกำลังอยู่ในขั้นตอนการมองหาเปิดเจรจากับสโมสรอื่นเพื่อย้ายออกจากแอนฟิลด์ก่อนปิดตลาดซัมเมอร์ช่วงสิ้นเดือนซึ่งเมื่อไม่ได้เดินทางร่วมทีมมาเตะเกมเปิดหัวแบบนี้ก็คงหมายความว่าจุดๆแต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนั้นคือเรื่องในอดีตคงยึดถืออะไรเป็นสาระไม่ได้และเกมนี้คงตัดสินใจกันแค่ว่าใครทำได้ดีกว่าซึ่งก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าอิปสวิชทาวน์ในแทบทุกมิติ 3. หงฟ้ากับม้าวัดก็พอจะคาดเดาได้อยู่บ้างสำหรับวิธีการเล่นที่ทีมเล็กเลื่อนชั้นขึ้นลีกสูงสุดหนแรกในรอบ2ทศวรรษจะใช้สำหรับเกมนี้1คือตั้งรับแน่นแพ็กเกมถอยร่นตั้งกำแพงทั้งทีม 2 หาโอกาสสวนดีๆหรือลุ้นเอาจากลูกตั้งเตะและคีแรนแมคเคนนาก็ยังติดตั้งบางกลยุทธ์ลงไปด้วยอย่างบอลวัดคือหันหน้าไปทางไหนกูเตะไปทางนั้นแรงพลังมาก่อนชั้นเชิงไว้ทีหลังซึ่งควรถือว่า 45 นาทีแรกอิปสวิชทำได้ดีเลยทีเดียวพวกเขาปิดเกมบุกของลิเวอร์พูลจนทำให้ 15 นาทีแรกหงแดงยังหาโอกาสจบสกอร์จะแจ้งครั้งแรกไม่เจอที่ได้ลุ้นใกล้เคียงกว่าเป็นทางม้าขาวนั่นเองที่มีเสียวจากลูกยิงของโอมารีฮัตชินสันหรือลูกโขกของเจคอบกริฟครึ่งแรกสิ้นสุดลงไปโดยที่อิปสวิชสร้างโอกาสจบได้มากกว่า 4-3 ครั้งและยังยิงตรงกรอบได้มากกว่า 2-0 ครั้ง ภาพคือจังหวะเซตพีซจังหวะสวนอิปสวิชอันตรายกว่าจะแจ้งกว่า ฉะนั้นก็มีเวลา 15 นาทีให้สล็อตได้ลงมือแก้เกมสำหรับครึ่งเวลาหลัง 4 หน้าขาดกว่า 2-0 แปลกเล็กน้อยว่าจุดแรกที่สล็อตเลือกเปลี่ยนคือหลังบ้าน อิบราฮิมาโกนาเต้ได้ลงแทนเจเรลคอนซาเมื่อเริ่มครึ่งหลัง ซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจเพราะปัญหาบาดเจ็บหรือไม่อย่างไร ถัดจากจังหวะเช็ค VAR ที่บอกว่าอิปสวิชล้ำหน้าและไม่ได้จุดโทษไปพร้อมๆกันนั้น นาที 55 โอกาสทองของลิเวอร์พูลมาถึง จังหวะต่อเกมกันสวยๆที่จบด้วยอเล็กซานเดอร์อาร์โนเขาให้หลุยส์ ดิอาซเข้าชาร์จโล่งๆระยะสุดจอกระนั้นด้วยการที่เสี้ยววินาทีเดียวกันนั้นคริสเตียนวอร์ตันก็พุ่งเข้าหาด้วยทำให้ดิอาซงัดข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายและอีกไม่กี่นาทีต่อมา TAA สาดจากขวาแม่นๆเข้าหัวดิโก้โชตาขึ้นโขกระยะอันตรายใครเห็นก็ว่าเข้าหลุดออกข้างเสา อย่างไรก็ตามนาที 61 ประตูแรกที่เดอะค็อปรอคอยก็มาถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทะลุขึ้นทางขวาแล้วปาดมาด้านในเซตโชตาคราวนี้เข้าฮอสตุงตาข่ายไม่พลาดพาลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0 ทั้งยังไม่ต้องรอนานเมื่อจากนั้นนาที 66 จังหวะต่อเกมขึ้นไปแล้วลิฟเดวิสยืดขาสกัดกลายเป็นพักบอลให้เข้าทางโมซาลาห์จิ้มสวนตัวนายทวารไม่เหลือฉีกสกอร์ยาวไป 2-0 เมื่อสกอร์ขาดและอิปสวิชพยายามเปิดหน้าแรกก็เข้าทางลิเวอร์พูลไปกันใหญ่ช่วง 10-20 นาทีท้ายโอกาสของลิเวอร์พูลมีไหลมาเทมาโอกาสจบมีเพิ่มเติมไม่ต่ำกว่า 4-5 ครั้งจนสุดท้ายปิดเกมที่โอกาสยิง 18 ตรงกรอบ 5 แต่ถ้าไม่ติดบล็อกติดเซฟก็ไม่เข้าเป้าไปเอง บทสรุปของเกมคือลิเวอร์พูลดีกว่ามากๆในครึ่งหลังและน่าชนะขาดกว่า 2-0 เช่นกัน 5 ตกลงซื้อไม่ซื้อเพราะภาพก็ชัดตั้งแต่เกมแรกว่าทีมหนึ่งลุ้นแชมป์ทีมหนึ่งหนีตกชั้นกระนั้นคงเป็นเรื่องในระยะยาวว่าลิเวอร์พูลกับอิปสวิชจะมีก้าวเดินไปทางไหนคำถามสำคัญในตอนนี้คือในตอนนี้ที่ตลาดซัมเมอร์ใกล้จะปิดตัวลงลิเวอร์พูลจำเป็นต้องซื้อนักเตะใหม่หรือไม่หลังยังไม่ได้ใครมาเสริมทั้งสิ้นยังไม่ได้ปลิ้นเงินแม้แต่เพนนีเดียว จากเกมนี้คำตอบคงจำแนกได้2อย่าง คือ 1 ระยะสั้นไม่จำเป็นต้องซื้อตัวผู้เล่นดีอยู่แล้วตัวเลือกมีไม่น้อยแล้วเกมนี้โคดี้กัคโปได้เล่นแค่10กว่านาทีดาร์วิน นูนเญซก็ไม่ได้ลงเช่นเดียวกับฮาวิเอลเลียตหรือวัตลุเอ็นโดนั่งสำรองโดยไม่ถูกใช้งาน กับ 2 ระยะยาวซื้อไว้ก็ดีแหละเมื่อไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใครจะเจ็บใครจะแบนใครจะฟอร์มหลุดกับการสู้ศึก4รายการหงแดงก็ควรเพิ่มตัวเลือกขึ้นสักหน่อยอย่างน้อย 1-2 รายก็ยังดีแต่ในเมื่อนี่คือการแข่งขันระยะยาวฤดูกาลละ 8-9 เดือนคำตอบสุดท้ายก็คงได้ว่าควรซื้อปัญหาก็คือแล้วจะเติมตรงไหนดีเมื่อตัวเลือกก็ค่อนข้างแน่นแล้วในตอนนี้นั่นน่ะสิเติมตรงไหนถึงจะพอดีไม่มากไม่น้อยไป ฟุตบอลออน TNT Sport รายงานว่าหลังจบเกมนักข่าวเองก็ถามอาร์เนอร์เกี่ยวกับการเสริมทัพของทีมลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่เหลือในตลาดซื้อขายในเวลานี้ และเจ้าตัวเองก็ตอบได้อย่างน่าสนใจเลยว่าเรามีผู้เล่นดีๆหลายคนอยู่ในทีมตอนนี้ผมได้รับทีมที่ยอดเยี่ยมมาทีมนี้มีผู้เล่นที่ดีมากมายจริงๆแต่พวกเขาเองก็ต้องเข้าใจว่าในครึ่งแรกพวกเขาทำกันได้ไม่ดีมันยังไม่เพียงพอแต่หากพวกเขาแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่เราจะเห็นได้เลยจากครึ่งหลังว่ามันดีมากแค่ไหนและแน่นอนหากเราสามารถหาผู้เล่นคนอื่นๆได้เราก็ไม่ลังเลที่จะหาหรือพาพวกเขามาที่นี่ อาโบลา คอริเลดามันฮาและโอโจโกรายงานว่า ตอนนี้เอเย่นของกอนซาโล อินาซิโอนั้นอยู่ในอังกฤษแล้วและคาดว่าจะได้พบกับตัวแทนจากสโมสรลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ในรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีความสนใจในตัวเซนแบ็กวัย 22 ปีจากสปอร์ติ้งลิสบอนรายนี้เป็นอย่างมากที่สุดเมื่อเทียบกับสโมสรอื่นๆและอาจตัดสินใจยื่นข้อเสนอหลังจากพูดคุยกับเอเย่นในสัปดาห์นี้เสร็จสิ้น ซึ่งก่อนหน้านี้มิเกล ปินโยเอเย่นของอินาซิโอนั้นอยู่ในอังกฤษเพื่อเจรจาเรื่องการขยายสัญญาของบรูโน่ แฟร์นันด์กับแมนเต็ดและตอนนี้เขากำลังเตรียมที่จะหารือกับตัวแทนของลิเวอร์พูลในลำดับต่อไป มีความเชื่อว่าข้อตกลงอาจบรรลุได้ในราคาต่ำกว่าค่าฉีกสัญญา 51 ล้านปอนด์ซึ่งน่าจะอยู่ที่เพียง 38 ล้านปอนด์เท่านั้น ฟุตบอลออน TNT Sport รายงานสถิติโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปะทะอิปสวิชทาวน์ 90 นาทีบวกในสนาม สัมผัสบอล 46 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 25-33 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 76% สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ 11 ครั้ง โอกาสยิง 4 ครั้ง ยิงเข้าเป้า 3 ครั้ง สร้างโอกาส 2 ครั้ง โอกาสใหญ่ 2 ครั้ง 1 เคลียร์ 1 ประตู 1 แอสซิสต์ ซาลาห์พูดถึงฟอร์มของเราในเกมนี้ ทีมได้รับชัยชนะ และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องดำเนินต่อไป การคว้าชัยชนะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและผมเองก็ยินดีเสมอที่ได้ช่วยเหลือทีมและทำประตูได้ นี่เป็นนัดแรกและผมหวังว่าจะดำเนินต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ ซาลาห์กับฟุตบอลสไตล์อาร์เนอร์เฮดโค้ชใหม่ของเขา เขาค่อนข้างจะแตกต่างออกไป เจอเก้นคล็อปอยู่ที่นี่มา 8 ปีแล้ว และทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี ตอนนี้มีโค้ชใหม่และรูปลักษณ์ใหม่สำหรับทุกคน เราแค่ต้องรู้จักสไตล์ของเขาและสนุกกับฟุตบอลของเขา ซาลาห์กับสถิติการทำประตูของเขาในเกมแรกของฤดูกาล ผมหวังว่าผมจะทำสิ่งนี้ได้ตลอดทั้งฤดูกาล ผมพยายามช่วยทีมอยู่เสมอ และผมมีความสุขเสมอไม่ว่าจะทำประตูหรือแอสซิสต์ก็ตาม แต่การที่ทีมชนะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว The Red Indonesia รายงานสถิติไรอันกราเฟนแบกปะทะอิปสวิชทาวน์ 90 นาทีบวกในสนาม สัมผัสบอล 67 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 48-56 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 86% วางบอลยาวแม่นยำ 2-2 ครั้ง ส่งบอลเข้าพื้นที่ 3 ของคู่แข่ง 9 ครั้ง ชนะการแท็กเกิล 1 ครั้ง ชนะการดวลบอล 6 ครั้ง แย่งบอลกลับมาได้ 2 ครั้ง นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำได้ดีอย่างมากในเกมนี้ และทำได้ดีอย่างมากในตำแหน่งเบอร์ 6 ที่ต้องรับผิดชอบ ครึ่งแรกก็ว่าดีแล้ว ครึ่งหลังนี่เล่นโชว์ศักยภาพให้เห็นเลยว่าทำไมอาร์เนอร์ถึงยืนยันเสมอว่ากราเฟนแบกเล่นได้ในตำแหน่งนี้แน่ๆ แม้จะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัด แต่ด้วยความร่วมมือจากอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์และโดมินิกโซโบสไลทำให้กราเฟนแบกเล่นได้ง่ายขึ้น และสร้างมิติในแดนกลางได้ดีมากๆ เลยทีเดียวนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ